สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับคริปโตนะครับแล้วก็ทำไมการที่ CZ ได้ ลาออกจากตำแหน่งเนี่ยอาจที่จะเป็นเรื่องที่ดีต่อตลาดคริปโตหรือว่าเป็นจุดสตาร์ทของ bull run นะครับรวมถึงในเรื่องของเหรียญเกมในขณะนี้โอ้โหเรียกได้ว่าฮอตฮิตพัมขึ้นมาอย่างผิดหูผิดตาในขณะนี้นะครับก็ยังไงแล้วถ้าใครเป็นชาวคริปโตยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Crypto Dog นะครับแล้วก็เพื่อที่จะบอก YouTube ว่าคุณยังชื่นชอบแล้วก็สนใจในโลกของคริปโตอยู่นะกดไลค์กันได้เลยนะครับรวมถึงผู้คนไหนที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรดนะครับตอนนี้โอเคมีส่วนลดค่าธรรมเนียมถึง 20% นะครับแล้วก็สามารถจะลดได้ตลอดชีวิตเลยนะระยะยาวเดือนหนึ่งปีหนึ่งหลายปีมันก็เป็นเงินที่เราก็จะได้ประหยัดกันไปเยอะเหมือนกันนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าทำไม CZ ที่ได้ลาออกจากตำแหน่ง CEO ของ Binance เนี่ยมองในอีกมุมหนึ่งอาจที่จะเป็นเรื่องหนึ่งที่ดีที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้คิดนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งมุมมองโลกสวยสักเล็กน้อยนะครับนะในเรื่องที่ไม่ค่อยจะดีเกี่ยวกับ Binance นะครับแต่ก็เข้าใจได้นะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นเพราะอะไรนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของทาง แอมคริปโตนะครับตอนนี้นะครับที่ทาง CZ ได้ลาออกจากตำแหน่งเนี่ยก็ได้ส่งผลให้หลายๆคนเนี่ยโอเคที่เป็นแฟน Binance แล้วก็เป็นแฟนของ CZ ชักเริ่มที่จะเอาเงินออกจาก Exchange อย่าง Binance แล้วในขณะนี้นะครับซึ่งถ้าเราดูเนาะจะสังเกตได้เลยนะครับสีเหลืองๆนี่คือ Bitcoin ที่อยู่ใน Binance นะเริ่มร่วงลงมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับนะแต่ก็โอเคโดยรวมแล้วก็อาจที่จะไม่ได้เยอะถ้าเราถอยหลังไปไกลๆนะแต่ถ้าโอเคดูระยะสั้นๆเนี่ยก็มีการลงมาค่อนข้างชันเลยนะครับและถ้าเราดูนะสีฟ้านะครับก็คือ เม็ดเงินหรือว่า Bitcoin ที่เข้าไปยัง Coinbase เนี่ยสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหรือว่ามันแปรผกผันกันอย่างเต็มที่เลยนะครับซึ่งถ้าเรามองว่าเฮ้ย สหรัฐก็ดูเหมือนว่าจะทำในสิ่งที่เขาต้องการได้สำเร็จคือถ้าเรามองว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะดึงเม็ดเงิน ให้มันกลับไปยังฝั่งสหรัฐใน Coinbase ได้เยอะที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ถ้าอุตสาหกรรมคริปโตมันโตถูกต้องไหมเขาก็อยากที่จะให้ธุรกรรมต่างๆเนี่ยมันมี transaction ที่อยู่กับทางสหรัฐเพราะว่าเขาสามารถจะสอดส่องดูแลกันได้นั่นแหละนะครับซึ่งถามว่าแล้วทำไมถึงจะต้องพัมด้วยหลังจากที่มีเม็ดเงินเข้าไปยังที่ทางฝั่งสหรัฐนะครับเพราะว่า last cycle เนาะหรือว่า cycle ก่อนหน้านี้นะครับเวลาที่ เม็ดเงินหลั่งไหลเข้าไปยัง exchange ที่ทางสหรัฐอย่าง Coinbase เนี่ยก็ได้ส่งผลให้มีการพัมหรือว่ามี inflow เข้ามาเยอะก่อนแล้วค่อยพัมอันนี้คือในยุคก่อนหน้านี้นะซึ่งยุคนี้ตอนนี้มี inflow เข้าไปเต็มข้อแล้วจะพัมได้แล้วหรือยังอันนี้ก็ต้องรอดูแต่ถ้าพัมเนี่ยก็หมายความว่าเขาก็จะได้ประโยชน์เต็มๆตามหลักว่าเฮ้ยรายใหญ่จะต้องได้ประโยชน์ถูกต้องไหมครับอารมณ์แบบว่าโซลาร่าที่มีการประกาศว่าจะเทขายเนาะแต่สิ่งที่เขาจะได้ประโยชน์เนี่ยก็คือการที่จะต้องทำให้โซลาร่าราคาพัมขึ้นไปเวลาที่เทขายเขาก็จะได้กำไรส่วนต่างที่ค่อนข้างเยอะนั่นแหละนะครับประกอบกับในขณะนี้นะครับ CME Front Contract นะครับ Premium นะถือว่าสูงมากๆนะครับสำหรับทาง Coinbase นะฮะพีขึ้นไปอย่างผิดหูผิดตา ในณขณะนี้เลยนะครับเป็นแท่งเขียวขึ้นมาข้อมูลนี้จากทางคุณเดลแลนนะครับขอบคุณสำหรับข้อมูลกันด้วยนะครับก็ให้เห็นเลยแหละนะว่ามีความต้องการที่จะซื้อ Bitcoin บน Coinbase เยอะมากๆนะครับหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าเม็ดเงินจากฝั่งสหรัฐ เริ่มที่จะเข้ามาเยอะมากๆนะครับซึ่งถ้าเราดูนะในเรื่องของ ตัว CME Future ก็เยอะด้วยเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ก็ปาเข้าไปกว่า 20 เกือบ 30% เนาะในเรื่องของตัว Market Share ของตลาดโดยรวมทั้งโลกนะครับถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอขัดเกลาสักเล็กน้อยนะครับนะเมื่อไรก็ตามที่มีในเรื่องของตัว CME Front Contract เยอะขึ้นมากๆเนี่ยโอเคมันอาจที่จะพัมก็ได้ถูกต้องไหมและมันอาจที่จะเป็นดอยละเพื่อนก็เป็นไปได้นะครับซึ่งถ้าเราดูนะไอ้ตรงกรอบๆสีแดงตรงนี้ก็คือเวลาที่ราคา Bitcoin peak เป็น all time high ไอ้ตัวพรีเมียมตรงนี้ก็สูง peak ขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่ามันก็มีโอกาสที่จะ ขึ้นก็ได้หรือว่าลงก็ได้นั่นแหละนะครับไม่มีอะไรที่ชัวร์อยู่แล้วนะครับแต่ก็ถือว่าช่วงนี้ peak pump ขึ้นมาแบบแปลกๆนะครับซึ่งถ้าเรามองว่า คนต่างๆที่ทางฝั่งสหรัฐเขาจะคิดผิดแสดงว่ามันจะต้องลงถูกต้องไหมแต่ถ้าเรามองว่าเขาจะคิดถูก มันก็จะต้องขึ้นนะครับซึ่งฉะนั้นเราจะรู้ไหมเราคงไม่รู้หรอกนะครับอย่างไรก็ทำตามแผนทำตามระบบทำตามวินัยของเราเอาไว้แล้วกันนะครับแต่ในระยะยาวคนที่ถือแบบ DCA คนที่แบบค่อยๆทยอยเก็บอะไรแบบนี้ผมว่าไม่ค่อยน่าเป็นห่วงนะครับนะแต่ถ้าใครเป็นสายเทรดฟิวเจอร์อันนี้ก็ระมัดระวัง เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงเสาร์อาทิตย์เนาะมันอาจที่จะมีความอื่นๆทะมึนทะมึนเล็กน้อยนะครับนะก็ยังไง รอดูตลาดเปิดในช่วงสัปดาห์หน้าแล้วกันนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ทางชาร์ตบิตคอยน์กันบ้างนะครับในขณะนี้ก็เรียกได้ว่าเบรกต้านกดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ต้องรอดูว่ามันจะลงไป retest แล้วรับอยู่หรือเปล่านะครับถ้าเราย่อยไปดูที่ชาร์ต1ชั่วโมงเนี่ยจะสังเกตว่ามันเบรกขึ้นไปเมื่อวานนี้อยู่ที่ 38,000 เลยเนาะแล้วก็ย่อกลับลงมานะครับแล้วก็ retest สำหรับแนวที่มันเบรกขึ้นไปนั่นแหละนะครับสำหรับแนวต้านกดตรงนี้เนาะ มันหัวมงมา4รอบแล้วนะครับรอบนี้มันเบรกขึ้นไปได้แล้วมันก็ย่อลงมา retest ตรงนี้นะครับก็ขอให้มันรับอยู่แล้วกันนะขอให้รอบนี้รับอยู่ซึ่งถ้ารับอยู่เนี่ยมีลุ้นเหมือนกันเนาะแต่ถ้ารับไม่อยู่เนี่ยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับซึ่งถ้าแนวนี้ที่มันรับเอาไว้อยู่ในขณะนี้นะแต่ถ้ามันดันทะลึ่งหลุดลงมาเนี่ยอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังมันอาจที่จะลงไปสัก 36,000 กว่าๆนะครับเพื่อที่จะขดตัวบีบตัวเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับนะอารมณ์แบบว่าเบรกขึ้นไปแล้ว แต่ถ้ามันดันทะลึ่งกลับลงมาอันนี้ต้องระมัดระวังสักเล็กน้อยสำหรับคนที่อาจจะเทรดแบบสั้นๆในเรื่องของฟิวเจอร์นะครับซึ่งถ้ามันหลุดลงมาจริงๆนะก็อาจจะต้องรอไปจนถึงช่วงแบบวันที่7 December เลยกว่าที่จะให้มันบีบตัวแล้วก็เลือกทางอีกทีหนึ่งนะครับนะแต่ในขณะนี้โอเคเรายังโอเคอยู่นะครับเพราะว่ามันยังเบรกขึ้นไปแล้วมันย่อลงมาแล้วมันยังไม่หลุดแนวสามเหลี่ยมที่มันเบรกขึ้นไปนะครับก็ขอให้มันไม่หลุดลงมาแล้วกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ยังมีเรื่องดีเนาะเพราะว่าตอนนี้ชาร์จ12 ชั่วโมงนะครับได้ cross ไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ MACD นะถือว่าเยี่ยมเลยนะครับเรารอมานานเหมือนกันนะสำหรับ12 ชั่วโมงรอมา 11 วันนะครับนะก็ถือว่าใครที่เล่นระยะสั้นๆก็อาจที่จะต้องพิจารณาว่าตอนนี้ เทรนด์เริ่มที่จะกลับมาแล้วหรือเปล่านะครับเพราะว่าเราเจอข่าวร้ายสำหรับ Binance ไปแล้วถูกต้องไหมแต่ราคาเนี่ยแทบจะไม่ลงเลยนะครับเรียกได้ว่าแข็งแกร่งมากๆลงไปสักเล็กน้อยแล้วก็ พัมกลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับเรียกได้ว่าเหมือนแทบไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับสำหรับราคา Bitcoin เนาะไปในทิศทางที่พัมสูงขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ถ้าเราดูชาร์ต1 day ในขณะนี้ MACD ระดับ1 day ก็เริ่มที่จะบีบตัว ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้บีบสุดนะแต่ก็เริ่มที่จะมีสัญญาณที่เปลี่ยนจากแดงเข้มกลายเป็นแดงอ่อนแล้วในตอนนี้นะครับก็ขอให้มันบีบตัวแล้วก็ cross กลับไปเร็วๆแล้วกันนะครับนะเพราะว่า MACD ระดับ day เนี่ยมัน cross ลงมาระยะใหญ่ๆแล้วนะครับถ้าเราดูประมาณสัก 22 วันนะก็ถือว่าเป็น 22 วันที่อื่นๆอยู่พอสมควรนะครับก็เหลือระยะเวลาในเดือนนี้อีกไม่กี่วันนะครับก็ยังไงขอให้มันพัมกลับขึ้นไปได้แล้วกันนะครับแต่ถ้าเราดูชาร์ต month กับชาร์ต week ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะชาร์ต week ก็อยู่เหนือศูนย์สบายๆชาร์ต month ก็ยังสุขภาพดีอยู่ในตอนนี้นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่เอาคอยกันบ้างนะครับช่วงนี้เห็นเหรียญเกมต่างๆดูมีความคึกคักขึ้นมา ผิดหูผิดตาเลยนะเพื่อนๆในตอนนี้นะครับถ้าเราดูก็เขียวฟินตามที่เห็นในณขณะนี้เลยนะครับซึ่งถ้าเราดูข้อมูลจากทางคุณอเล็กเบเกอร์นะครับถือว่าเป็นคนดังในแวดวงของยูทูบเบอร์เลยก็ว่าได้นะครับเรียกได้ว่าเขาบอกว่า Bitcoin pump 2% นะครับแต่เหรียญเกมเนี่ยจะพัมไป 15-20% นะครับนะก็ถือว่าเข้าใจได้เพราะว่ามันซิ่งซะเหลือเกินในช่วงนี้นะครับนะซึ่งก็ถือว่าช่วงนี้เหรียญเกมที่พัมขึ้นมาแรงก็คงจะมีอยู่ แบบที่เห็นนะครับนะก็ลองเข้าไปศึกษาพิจารณากันดูแล้วก็คลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับซึ่งผมเห็นใน cycle นี้ก็เริ่มที่จะมีเกมที่แบบเท่ๆอย่างเงี้ยอันนี้คือเกมที่แบบ เป็นคริปโตนะคือผมไม่รู้ว่า เข้าไปเล่นแล้วมันจะได้อะไรนะครับแต่หมายถึงว่าดูภาพดู gameplay ต่างๆแล้วเนี่ยมัน ดูดีขึ้นกว่า cycle ก่อนหน้านี้ มากเลยนะถ้าเราดูนะครับมันเป็นแบบเหมือนเกมที่เราเล่นๆกันเลยนะเหมือนแบบ Call of Duty อะไรแบบนี้เลยนะครับ PUBG อะไรแบบนี้เนาะก็แต่ผมไม่รู้ว่าคนใช้งานจริงๆแล้วหรือว่าเล่นจริงๆเนี่ยมันจะสนุกมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูแต่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมีการพัฒนาที่เพิ่มมากขึ้นแล้วกันนะสำหรับแวดวงเกมในโลกคริปโตนะครับนะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราต้องดูว่าโปรเจกต์เกมต่างๆเนี่ยเขา ถ้ามีคนเล่นเยอะนะเขาสามารถสร้างรายได้ได้หรือเปล่าซึ่งถ้าเขาสร้างรายได้ได้เนี่ยอันนี้น่าสนใจคือเรามองว่าเลยว่าเฮ้ยโปรเจกต์เกมต่างๆเนี่ยมันเป็นเหมือนสตาร์ทอัพถูกต้องไหมครับซึ่งถ้าสตาร์ทอัพหรือว่าโปรเจกต์เกมเนี่ยมันสามารถทำเงินได้มันมีคนใช้งานจริงๆเนี่ยอันนี้ก็น่าจับจ้องนะครับซึ่งถ้าเราดูนะอย่าง Illuvium เนี่ยเขาก็ มีในเรื่องของตัวเกมฟรีต่างๆนะครับหรือว่า เงินต่างๆที่ทางเกมเขาสามารถเก็บได้เนี่ยเขาก็จะเอามาให้กับคนที่ stake นั่นแหละนะครับนะอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโมเดลรายได้ของบริษัทเกมต่างๆนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่รู้ว่าเหรียญมันจะพัมหรือเปล่าเนาะแต่อันนี้ก็ให้เห็นคร่าวๆว่าเหรียญโปรเจกต์เกมเนี่ยเขาก็จะทำเงินจากการที่คนเข้าไปเล่นนั่นแหละนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเรายังไม่เห็นเลยนะว่ามันมีเกมไหนที่แบบเล่นและสนุกกันบ้างนะครับยังไงระมัดระวังไอ้ตัว gameplay นี้ผมก็ไม่รู้ว่าเล่นจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับก็ใครที่เป็นสายเกม โดยเฉพาะชาวคริปโตสายเกมเนี่ยก็ลองบอกกันมาหน่อยละกันว่าเกมไหนที่แบบคนเข้าไปเล่นเยอะแล้วก็สนุกอะไรแบบนี้นะครับโอเคก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Crypto Dog กันด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดปุ่มจอยเพื่อที่จะ support ช่องนี้ก็สามารถที่จะกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับสามารถที่สั่งซื้อกาแฟ subscription นะเพียงเดือนละ80 บาทเท่านั้นแล้วก็กดเข้าไปที่แท็บ Community ตรงนี้กันได้นะครับเพื่อที่จะดูเนื้อหาต่างๆก็ขอบคุณสำหรับคนที่สนับสนุน support กันมากันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Discord ก็เข้าไปพูดคุยกันได้นะครับเผื่อผมมีอัปเดตมีข้อมูลข่าวสารอะไรก็จะโพสต์ไปใน แท็บหรือว่าตัวห้องตรงนี้นั่นแหละนะครับก็เข้าไปพูดคุยเข้ามาทักทายกันได้นะครับฟรีไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เพียงเท่านี้นะครับยังไงเดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ